สวัสดีค่ะดิฉันเพชรีพรหมช่วย
สวัสดียามเช้าครับผมสมฤทธิ์ลือชัยครับ
ต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการธรรมในใจค่ะวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ
ครับ
โอ้โหเวลานี้ก็ผ่านกันมาอย่างรวดเร็วมากเลยทีเดียว
อืม
นะคะแต่ว่าไม่ว่ายุคสมัยเนี่ยผ่านไปนานสักเท่าไหร่เนี่ย ธรรมะเนี่ยอยู่ทุกที่ทุกเวลาจริงๆด้วย
ครับ
แล้วก็สมัยนี้เนี่ยนะคะเด็กๆเองเนี่ยเขาเก่งมากเลยนะ
ฮะ
เขา ไม่ได้เห็นเรื่องธรรมะนี่เป็นเรื่องที่เชยอีกต่อไป
ครับ
แล้วเขาเนี่ยสามารถที่จะนำมาใช้แต่ไม่ได้รูปแบบของศาสนานะคะอ้าย
อืม
เขาพยายามที่จะดึงธรรมะเนี่ยนะคะเอามาใช้กับตัวเอง
อืม
เอามาคุยเรื่องธรรมะได้เออในรูปแบบที่ว่าถ้าเธอโกรธเธอโมโหเธอควรจะทำแบบไหนเธอควรจะมีความขยันขันแข็งต่อหน้าที่การงานเนี่ยอย่างไรเหมือนเอาหลักคารวะธรรมมาใช้อะค่ะอ้าย
อืม
แมวรู้สึกว่าชื่นชมเด็กสมัยนี้มากเลยนะ
ไอ้ไอ้ไปเลี้ยงเด็กใช่ไหมที่ในป่าที่แห่งหนึ่ง
ค่ะ
ตอนเย็นเด็กก็พาสามสี่คนเด็กอะพาไอ้ไปอาบน้ำ แล้วแม่น้ำนั่นแหม่มเป็นแม่น้ำในป่า
ค่ะ อืม
มันมีปลาเยอะมากเลยแล้วเด็กมันก็ตบตบมือนะแล้วปลามันมาเป็นฝูงอะ
ตบมือด้วยนะ
เพราะว่าอย่างนี้เพราะว่าคนเขาไปเลี้ยงอาหารให้ปลาด้วยกันปรบมือแล้วมันมาก็เอาอาหารปลามันเลยเป็นสันเลยผมก็เด็ก
ปลาเลยจำได้
เออปลามันเออแล้วเด็กๆมันก็ปรบมือแล้วเราเฮ้ยเด็กทำอะไรของมันมันนะปรบมือแล้วมาอาจารย์อาจารย์มาดูสิปลา แล้วปลาก็มาจริงๆประเด็นของมันก็คือว่าพออาจารย์ก็บอกหุย เราจับเราจับไปทำอาหารไหมเพราะว่าอู้ปลาตัวใหญ่มากเลยอะในแม่น้ำเด็กบอกเอาไม่ได้
ค่ะ
อันนี้เป็นเขตห่วงห้ามไม่ให้จับบอก ความชั่วไอ้ก็คิดเลยไหม เดี๋ยวเรามาตอนเย็นๆมืดๆหน่อยได้ไหม
อ่า
ตอนคนไม่เห็นนะ
ค่ะ
เด็กบอกว่า ไม่ได้ครับอาจารย์ บาปมืดหรือสว่างมันก็เป็นบาป นี่คือเด็กนะอย่าไปคิดว่าเขาไม่รู้เรื่องนะ
ค่ะ
เออ
อันนี้ลองใจเด็กใช่ไหมคะ
ลองใจ
อืม
นะครับ
ถ้าลองใจเนี่ยไม่เป็นไรแล้วก็ให้กำลังใจให้รู้ว่าสิ่งที่เขาทำอยู่มันดีแต่ผู้ใหญ่บางคนเนี่ยเหมือนกับแบบ
เออ เออ
ใช่ไหมคะอยากที่จะเป็นมารไงไปทำลายความบริสุทธิ์ของเขาแล้วเดี๋ยวพอเขา
เออ เออ คือมาจริงๆอ่าอ่า
มารจริงๆแล้วเด็กเขายังสู้ไม่ไหวอยู่ไงใช่ไหมทุกคนมันมีกิเลสอยู่ไงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่าอ่าอ่า ครับ
เราก็ต้องรู้จักที่จะ สอนเด็กด้วยนะแล้วก็ชื่นชมเขาด้วยไงอ่า
ใช่ อ่าสุดยอดนะฮะเอาละฮะผมขอมาที่คำถามคำตอบปัญหาทางพระพุทธศาสนาอาจารย์สุชีพปุญญานุภาพวันนี้มีคนถามอาจารย์มาอย่างนี้ว่าถ้าผู้ล่วงลับไปเกิดในชาติใหม่แล้วนะการทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้จะมีผลหรือไม่อย่างไรอาจารย์สุชีพบอกว่า
ใช่ค่ะ
ตามพระพุทธภาษิตนะผู้ไปเกิดชาติใหม่จะได้รับส่วนกุศลเฉพาะบางประเภทที่ต้องอาศัยส่วนบุญที่ผู้อื่นอุทิศไปให้ ถ้าไม่เกิดในฐานะเช่นนั้นก็ไม่ได้รับ แต่ถ้าสามารถรู้และอนุโมทนาก็จะได้บุญในฐานะที่พลอยมีจิตยินดีอนุโมทนาในส่วนบุญ ที่เรียกว่า ปัตตานุโมทนาใหม่นะ บุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาส่วนบุญ มีปัญหาว่าถ้าไม่แน่ใจว่าจะได้รับจริงๆจะทำบุญส่วนอุทิศส่วนกุศลไปทำไมตอบว่าเป็นการแสดงความปรารถนาดีความกตัญญูรู้คุณของผู้ที่อยู่ข้างหลัง ที่แสดงออกนะฮะต่อผู้ล่วงลับไปแล้วซึ่งก็เป็นความดีความงามที่สรรเสริญ ยิ่งถ้าผู้ล่วงลับ ไปได้รับโดยตรงก็ยิ่งดีอย่างไรก็ตามการทำบุญถือว่าเป็นการส่งเสริมคุณธรรม หรือคุณความดีซึ่งฝ่ายผู้ทำย่อมได้เป็นส่วนของตนเสมอส่วนที่อุทิศไปให้ถ้าผู้รับไม่อยู่ในฐานะที่จะรับได้ก็ยังแสดงน้ำใจอันดีงามของผู้อุทิศท่านจึงสรุปในตอนท้ายว่า ทายกาจะอนิปภาลาทายกเป็นผู้ไม่ไร้ผลเลย สรุปคำอธิบายของอาจารย์คือการทำบุญเนี่ย ให้ ได้รับหรือไม่รับไม่สำคัญแต่สำคัญคือผู้ที่กระทำนี่แหละได้เต็มๆนะฮะ
ใช่ค่ะ แต่อันหนึ่งก็คือว่าเราต้องย้อนกลับมาว่า วันนี้เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ยเราอะได้ทำอะไรบ้างที่มันดีๆให้กับตัวเราเอง
อ่า ครับ
ถ้าเราทำตัวเองดีแล้วเนี่ยนะคะ
อ่า
ตายปุ๊บเกิดปั๊บใช่ไหมคะเกิดเป็นอะไรก็ไม่รู้แต่ถ้าโชคดีเราเกิดเป็นมนุษย์เราก็มีอาหารเลี้ยงเองแล้วก็คือสายใยของแม่
อ่า ฮะ อ่าฮะ
ถูกไหมนี่คืออาหารของเราเพราะฉะนั้นคนอื่นไม่ต้องทำให้เราทำมาแล้วเพราะเราเกิดภพชาติภูมิที่ดีแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำนะก็ยังมีคนใจดีเมตตาเนี่ยค่ะแผ่มาให้เรา
ครับ อ่า อ่า
เราก็ได้รับ
ซึ่งก็ไม่อิ่มเท่าเราทำ
ถูก
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ก็ถ้าเขาไม่ทำเราก็ไม่กินได้กิน
ใช่ค่ะใช่
<laughs> เพราะฉะนั้นสะสมบุญไว้ก่อน
อ่า
ตอนนี้ยังไม่ตายทำเองเก็บเป็นทุนไว้
ใช่ มีจริงไม่มีจริงไม่รู้แต่อย่างน้อยเราสบายใจ
อ่าฮะ ใช่ครับนะอ่า
เราสบายใจนะคะสิ่งที่เราทำอยู่นะคะ
อ่า อ่า
อ่ะมาถึงเรื่องของแขกรับเชิญซึ่งวันนี้ก็เป็นการพูดคุยเป็นวันสุดท้ายกับดรกัมปนาทบัวหุมบุราหรือว่าครูนาถนะคะครูนาถหลายคนก็คงจะรู้จักในฐานะที่เป็นครู บำบัดด้วยคลื่นเสียงนะคะเพื่อก่อให้เกิดสมาธินะคะเพราะแต่ว่าการใช้คลื่นเสียงเพราะว่าครูตอนวัยเด็กเนี่ยได้ยินเสียงกลองแล้วรู้สึกตัวเองสงบ
อืม
อ่านี่คือจริตของครูนะ
ครับ
แล้วตัวครูเองนะก็มีปมอยู่ในใจตอนวัยเด็กแล้วก็พยายามแสวงหาครูก็ค้นพบแล้วแต่ไม่ได้ค้นพบที่เมืองไทยก็เดินแสวงหาไปถึงอินเดียนะคะแล้วก็เกิดเป็นประสบการณ์ของตัวครูแล้วพอวันหนึ่งรู้ว่าอ๋อเราถึงเวลาแล้วที่จะแบ่งปันสิ่งเหล่านี้เนี่ยให้กับคนอื่นได้ค่ะเราไปฟังเรื่องราวของครูนาถกันต่อเลยค่ะ
อืม
ตอนนั้นผมเป็น co-creator ให้กับ Global University ในญี่ปุ่นนะครับ เกิดอิชิโนมากิเคน เกิดพลังงานนิวเคลียร์รั่ว สึนามินั่นนะครับ โอ้คนตายเป็นเบื่อแล้วก็ตึกรามบ้านช่องเต็มไปหมด แล้วไอ้ความดื้อของผมนี่แหละ เป็นเหตุทำให้ผมเป็นมะเร็งไทรอยด์ พอกลับมาเมืองไทยอู้ทำไมเราเหนื่อยใจทำไมคอเราบวมขึ้นขนาดนี้ เจาะเลือดโอ้ค่า ซี เอ วันนั้นเป็นวันเปลี่ยนชีวิตอย่างมากมายว่า ถ้าจะทำความดีจริงๆ อย่าแค่พูดต้องทำให้เห็น ก็บอก Divine Father I'm here ดูสิ ถ้ามีความดีเก็บเอาไว้ใช้งานเนาะ แต่ถ้าคิดว่าไม่ดีเอาไปเพราะเตรียมตัวตายทุกวันอยู่แล้ว ในขณะต่อรองนั้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เหมือนว่าขอทำสิ ที่ท่านแหม่มไปเจอพระ
ค่ะ ค่ะ
ศรัทธามี ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ขอ แต่ตนต้องทำด้วย สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำไหม ผมก็เริ่มล้างพิษกายใจตัวเองตลอดเวลา ตอนนั้นผมต้องเดินทางไปบรรยายที่อเมริกาด้วย เชื่อไหมครับ ไม่ถึงสองเดือนยุบหมดเลย ตรวจเลือด เอ๊ะ ค่า ซี เอ ไม่เหลือ แสดงว่ามันพรุบแล้ว
อืม
นี่คือสิ่งที่ผมดื้อแต่ดื้อแบบมีเหตุผล
ค่ะ
แต่ต้องทำให้เป็นด้วย วันนี้เอาเข้าได้ก็ต้องออกเป็นครับ ผมใช้หลักการเนี่ย จนเห็นว่า โอ้ นี่คือกระบวนการช่วยคนจริงๆ ใครทำให้เขาได้ ไม่มี พระพุทธเจ้าบอกว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ตนทำตนได้ วันนี้ผมใช้หลักการนั้นครับ
อืม
มาเยียวยาตนเองฟื้น แล้วบอกว่า เฮ้ย ทำสิ ฉันทำแทนไม่ได้นะ ฉันรักแต่ฉันทำแทนไม่ได้ แต่ธรรมชาติดีงาม หยิบมันไปใช้ มันเป็นภูมิปัญญา
แล้วครูพร้อมเมื่อไหร่ว่าที่ที่ครูมีความรู้สึกว่าภายในของครูเนี่ย มันเรียบร้อยมีการจัดวางระเบียบ ตอนนี้เราเป็นผู้ให้ความรักความเมตตาได้ละจากเมื่อก่อนเนี่ยที่เราเนี่ยต้องโหยหาความรัก
สิบแปด ปีผมว่าผมพร้อมที่สุดแล้ว แต่ในความพร้อมนั้นก็ต้องเรียนรู้ทุกวันทุกกระบวนการ เพราะคนแต่ละคนที่มาสู่ชีวิตผมคือตำราเล่มใหม่ทั้งหมดเลย
อืม
เพราะผมเลี้ยงเด็กกำพร้าพันกว่าคน พันกว่าคนในชีวิตคือพันตำราพันเล่มนะครับ
ทำไมครูจึงจึงไปมุ่งที่ที่เด็ก
เพราะอยากจะ serve suffering ตอนวัยเด็กของตนเอง
อ๋อ
ไม่อยากให้เขาขาด อยากให้เขามีกินมีอยู่มีใช้มีคนที่เข้าใจเขาจริงๆ มีคนสามารถ ถามปุ๊บตอบได้ปั๊บ
แล้วเด็กเหล่านั้นเป็นอยากเป็นผู้รับไหมคะ เขามีปฏิกิริยายังไงเขาสอนอะไรเราบ้างคะ
โอ้มากมายไก่กองเลยต้องบอกว่าเด็กแต่ละคนคือตำราเล่มใหม่ของผม ได้เห็น ความละเอียดอ่อนได้เห็นความกระด้าง แต่คือสิ่งที่เห็นก็คือมันมาจากตัวเรา เพราะข้างในเราเป็นอย่างนี้เราจึงเห็นแบบนั้น
อืม
เราต้องน้อมรับนะว่าคนแต่ละคนนี่เกิดมามันไม่ได้ดีหมดเนาะ
ค่ะ
มันมีด้านดีด้านชั่วอยู่ในตัวเองหมดเลยนะ
ค่ะ
เห็นแบบนั้นครับ แสดงว่าเขาเป็นกระจกทำให้เราได้ส่องตัวเอง สิ่งที่เราไม่ชอบแสดงว่ามันมาจากตัวเรา
อืม อืม แล้วเราคาดหวังอะไรอะคะ
สมัยนั้นก็คาดหวังให้เขามีความสุขที่สุด คาดหวังให้เขาเป็นคนดี แต่ไอ้ความคาดหวังก็กลายเป็นความทุกข์ของตัวเองอยู่ดี สุดท้ายบอกโอเคทำให้ดีที่สุด
อืม
accept เขา as they are แล้วก็เรียนรู้ที่จะ accept who I am
อืม
แค่นั้น
ก็ต้องเรียนรู้การปล่อยวางด้วย
มากมายไกลกองครับทุกวันก็ต้องวางวางให้เป็น
อืม
จัดคอร์สเพิ่งเพิ่งเพิ่งเสร็จคอร์สนะครับที่ผ่านมาก็ต้องวางให้เป็นคนเข้ามาก็ ปัญหาสุขภาพเยอะแยะปัญหาความคิดเยอะแยะเห็น อย่างที่เห็น สัมผัสรับรู้และปล่อยวางให้เร็วที่สุดแล้วเราจะไม่ทุกข์กับมัน
ค่ะ
พอเราไม่ไปย้ำตอกพวกนั้นนะทำให้คนที่มาสะท้อนกลับไปตัวเขาเองว่าอ๋อ ที่ครูไม่พูดแสดงว่าต้องมีอะไร
อืม
เรียนทุกวันครับทุกวันก็ยังเรียน
อืมค่ะ ในฐานะเราเป็นครูบางครั้งเราอาจจะมีอัตราที่เพิ่มขึ้น อย่างเงี้ยอย่างครูเนี่ยตรวจสอบเช็คอันนี้มันขออนุญาตเลยนะคะเพราะว่าบางคือโดยปกติเวลาเรามีเราเป็นครูเนี่ยเราจะมีลูกศิษย์เยอะลูกศิษย์ก็จะรู้สึกว่าเธอทุนเราอะไรอย่างงี้
ฮะ ครับผม
นะคะซึ่งเป็นอันตรายมากสำหรับครูบาอาจารย์นะคะ
จริงๆผมต้องบอกพอมีปัญญาก็มีปัญหา
อืม
ครูท่านบอกเสมอว่าสูงสุดฟ้ากลับสู่สามัญ หอคอยนางน้อยขึ้นไปยิ่งสูงยิ่งหนาวกลับมาให้เร็วที่สุดวันนี้เราเวลาฝึกสมาธิเราบอกว่าเกิดมามนุษย์เท่าเทียมกัน inner the inner guidance ต้องแข็งแรงพอพอถึงระดับหนึ่งที่เราไม่ที่การงานนี่ต้องลดลงมาอยู่ในความเป็นกลางต้องมีความเมตตาสูงหากจะเป็นผู้นำใครตัวเองต้องเล็กที่สุด
อืม
จึงไม่เกิดทุกข์เพราะไม่ได้ตีค่าตัวเองแบบนั้น
อืม
รู้สึกว่า ลูกศิษย์เยอะลูกหาเยอะแต่เป็นเพื่อนกันหมดครับ เป็นเพื่อนกันหมด
อืม
ไม่ต้องคลานหมอบไม่ต้องอะไรไปไหนไปได้หมด
ค่ะ
นี่คือความง่าย
ค่ะ
อาจจะเพราะว่ามีครูง่าย เราเห็นภาพที่ครูทำแบบนั้นเราก็เลยง่ายด้วย
อืม
แม้กระทั่งผลิตศิษย์เองแต่ละครั้งล่าสุดก็เพิ่งผลิตเสร็จคนหนึ่งที่เป็นหน่อธรรมเขาบอกว่าตัวตนต้องเล็กเนาะ โตไม่ได้
ค่ะ
ไม่ใช่บอกเป็นเศรษฐีแล้วจะต้องมากลางใส่ใครไม่ได้ถ้าคุณจะสร้างหน่อธรรมให้เกิดขึ้นในสังคมโลกนี้ตัวคุณไม่เล็กคุณจะเข้าไม่ถึงใคร
อืม
แม้กระทั่ง ลำคลองที่มันคดเคี้ยวหากเราเป็นน้ำมันจะคดแค่ไหนมีหินวางกั้นกลางมันก็ไหลได้
ค่ะ
ถ้าเป็นน้ำแข็งเสร็จแล้วมันไปไม่ได้
อืม
อันนี้คือหลักที่ต้องสอนศิษย์แต่ละคน
การการที่รู้ว่าเฮ้ยเราต้องตัวเล็กที่สุดหรือว่าเรากำลังตัวใหญ่ที่สุดรู้ได้ไงคะ
รู้ได้ตอนไหนล่ะครับ ตอนที่ผมอยู่กับกลุ่มโจร ผมก็ต้องอยู่ให้ได้
กลุ่มโจร
เพราะว่า สังคมที่ผมเลี้ยงดูอยู่ส่วนมากจะเป็นเด็กขี้คุก เด็กเสพยา
อืม
ถามว่า ถ้าเราไม่ตัวเล็กเราอยู่กับเขาไม่ได้ แล้วอยู่กับเขาอย่างมีความสุขเลยนะ คุยกันหัวเราะกันมึงกูได้เหมือนกันสบายที่สุด
อืม
ก็เลยเอาตัวเองไปหย่อนอยู่กับสนามแบบนี้หลายๆคนอุ้ยอันตรายจังเลยไม่มีความสุขที่สุด
อืม
ไม่เล็กอยู่ไม่ได้ครับ ถ้ากลางออกคำสั่งไม่ได้
อืม
ยิ่งเคยทำงานในผู้หญิงหลังกำแพงทำงานในคุกเนี้ยเห็นเลยว่าโหถ้าเราเข้าไปตัวแข็งนะแบบลักษณะครูปัทมะเข้าไปนี่จบเลยนะแต่ไปถึงเราแล้วเป็นเพื่อนกันกอดกันก็มีความสุขที่สุด
ค่ะ ค่ะ
ผมต้องบอกว่าเวลาผมทำงานกับศาลเด็กและเยาวชนนี่ผมมีความสุข ตรงที่เด็ก เขาไม่ได้แข็งอย่างที่เป็นแม้กระทั่งนักกฎหมายบอกว่าที่ผ่านมามันไม่เคยเป็นแบบนี้แล้วทำไมมามันเป็นได้เพราะเราต้องตัวเล็ก เราต้องกลมกลืนไปกับเขาเราต้องเป็นน้ำพร้อมจะไหลไปตามลำคลองที่มันคดเคี้ยวนั่นเอง
อืม แสดงว่าเราเองก็ต้องฝึกตนเหมือนที่ครู
มากมายแก่กรรมต้องฝึกครับ
บอกนะ ฝึกมากเลยนะ
อย่าค้างอัตตาตัวตนเราจะเป็นทุกข์สังเกตไหมครับเศรษฐีที่ไหนมีความสุขไม่ค่อยมีความสุขเพราะกลัวกระปล้น กลัวจะไม่ได้กำไร
อืม
แท้ที่จริงแล้วเงินทองก็ไม่ใช่ของเราแม้กายก็ยังไม่ใช่ของเรา
ค่ะ
เรามาเพื่อจะเสพมัน
ค่ะ
กับประสบการณ์ตรงแล้วก็ตายต้องตายจากอยู่ดี
อืม ฟังมาถึงจุดนี้หลายคนบอกว่าครูคงรวยเนาะ มีเงินทองเยอะ ซื้อที่ดินที่เมืองกาญ เลี้ยงเด็กก็เป็นพันนะครู
ครับผม
ค่ะ
หลายๆคนคิดอย่างนั้นครับ คิดอย่างนั้นจริงๆผมบอกสาธุ ท่านคิดมันก็ส่งผลจริงๆอานิสงส์มันก็เกิด
ค่ะ ค่ะ
หลายๆคนถามผมว่าโอ้ยเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะอ๋อผมมีธนาคารจักรวาลครับ
อืม
คนก็งงว่าเฮ้ยธนาคารจักรวาลคืออะไรคือความดีไง และอย่าไปคาดหวังอย่าเป็นขี้ขอเวลาทำงานอย่ากลายเป็นขอทานศักดินาเด็ดขาดนี่คือครูสอนเลยเลี้ยงตนไม่ได้อย่าเลี้ยงสังคมทฤษฎีพราวจึงก่อเกิดอย่างชัดเจนว่าในความเป็นพราวคือคุณจะต้องชัดเจนในเรื่องของการบริหารเม็ดเงิน ทำให้ก่อเกิดแต่ประโยชน์นั้นต้องกลับคืนสู่สังคม ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ผมก็สร้างธนาคารบุญชื่อธนาคารบ้านทอฝันเป็นรีสอร์ทที่อำเภอสังขบุรี นะครับก็เป็นรีสอร์ทที่สวยมากใครๆก็บอกสวยมากสวยแบบไหนครับสวยแบบเพราะไม่ไม่มีใครเป็นเหมือนเราเลยสวยกว่าใคร ถ้ามีการเปรียบเทียบมันก็จะคล้ายๆผังแบบเดียวกันแต่เพื่อนเราปั้นมือกันหมด
ค่ะ
รีสอร์ทที่ผมทำก็คือ จะหมดเท่าไหร่ไม่หมายแต่ขอให้ชาวบ้านได้งาน ไม่ใช้เครื่องมือหนัก เป็นรีสอร์ทหน้าผา สิบสองชั้นตรงนั้นก็เลยเป็นธนาคารบุญเงินที่คนไปพัก ก็ส่งมาให้ผมใช้กับสังคม
อ๋อ
แล้วก็ผมก็มีโรงซ่อมมนุษย์บ้านต่อฝัน อยู่อีกป่าทะเลทรายที่เล่าให้ฟังจนทุกวันเป็นโอเอซิสมีน้ำไหลชาวบ้านใช้ตลอดทั้งปีนั่นคือการต่อยอดวันนี้เราอยู่ได้ไม่เราไม่ได้หวังความร่ำรวยแต่เราอยากจะอยู่ได้อย่างความรู้สึกว่าเป็นผู้แบ่งปันที่บอกว่า
ค่ะ
social enterprise
ค่ะ
คุณต้องเลี้ยงตนให้เป็นน่ะ
อืม
คุณต้องมีอาชีพไม่ใช่คุณไปไล่ขอชาวบ้านโดเนทหน่อยโดเนทหน่อยไม่เอา
อืม
หมดสมัยแล้วครับ
ค่ะๆโอ้บางคนก็กลัวนะ
นะหมดสมัยจริงๆที่จะขอบริจาคเนี่ย
ตอนนี้กลัวนะ เจอนักบวช เจอคนดีเนี่ยกลัวเขาจะกลัวเขาจะมาขอให้บริจาคอะไรโน่นนี่นั่น
ไม่ได้ครับ
อะไรอย่างงี้
วันนี้ผมพยายามบอกลูกศิษย์ทุกคนว่า ขอทานศักดินาเราจะไม่เป็นเด็ดขาด
อืม
เราจะต้องมีอาชีพเป็นของเราเองแล้วจากนั้นกำไรมันจะมากโขแค่ไหนคืนให้กับสังคมให้หมด
อืม
แล้วเราจะอยู่อย่างเป็นธรรม
ค่ะ
ไอ้ตัวที่ประเมินคุณภาพชีวิตของเราคือความสุขที่แท้จริงเราพร้อมจะเป็นผู้แบ่งปันหรือเปล่า
อืม อืมนะก็เรียกว่า มาถึงวันนี้เราก็ชัดเจนละแล้วก็ตอบโจทย์เรา ได้แล้วทั้งหมดแล้ว
คือคือทุกอย่างที่มีคำถามมันมันมันได้คำตอบหมดนะครับก็เลยรู้สึกว่าโอ้เราไม่พาคนหลงแล้วตัวเราก็ไม่หลงด้วยนะ
อืม
ในขณะที่ก่อนจะบอกว่าเฮ้ยไม่หลงไม่หลงตัวเราหลงหรือยัง
ค่ะ
หรือไม่หลง
ค่ะ
ต้องให้ชัดเจน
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 ในสิ่งที่ครูพูดเสมอว่าทำซ้ำๆๆเนี่ยคือทำอะไรคะ
ทำซ้ำๆ
ของครูคืออะไร
เหตุความทุกข์ถ้าเราไม่สะสางให้จบทันทีทันใดมันก็ไม่จบ คุณต้องเจรไนมันว่า ทุกข์ เหตุแห่งทุกข์คือปัญหาปัญหานี่คืออะไรล่ะกลับมาย้อนตรงนี้ให้ได้ จนกระทั่งเราได้คำตอบนี่แหละกว่ามันจะซ้ำๆได้มันต้องทำหลายครั้งไม่ใช่ตัดปุ๊บจบปั๊บ
อืม
นะครับอันนี้หนึ่งขบวนการหนึ่งหรือ เป็นมะเร็งแล้วต้องทำซ้ำๆล้างพิษผมทำซ้ำมาก เพราะทุกวันก็ไม่ประมาทก็ยังล้างทุกวัน กินได้ล้างเป็นกินได้ล้างเป็นเอาออกสิ่งที่ไม่ดีออกนี่คือการทำซ้ำๆการให้ก็ต้องซ้ำๆให้โอกาสก็ต้องซ้ำๆอย่างลูกผมที่เลี้ยงไปอ้าวติดคุกอีกแล้วโอ้ออกมาติดคุกอีกแล้ว
อืม
เขาก็ติดซ้ำๆจนเขาเบื่อที่จะติดสุดท้ายก็ขอกลับบ้านก็บอกว่าถ้าหนูจะกลับบ้าน ล้างให้หมดนะลูก บ้านก็ยังเป็นบ้านของหนู เห็นไหมซ้ำไหมฮะ ต้องซ้ำ
มันเหมือนมีวินัยไหมคะ มันมันแตกต่างเออมันแตกต่างกันยังไง
discipline เหรอมันมัน มันเป็นมัน
หรือความเพียร
มันเป็นความเพียรมากกว่าวินัย
อ่าค่ะ
ถ้าวินัยคือ ถูกขังอะ
ค่ะ
ถ้าความเพียรคืออยากไง
ค่ะอืม
เหมือนเหมือนหลักของยามะนิยมะมันต้องอยากจริงๆจะเข้าไปถึงมันอะ
ค่ะ
อยากลงมือปฏิบัติสิการละเลิกลดเป็นอย่างไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับผม
ค่ะงั้นแสดงว่าเราต้องมีความเพียรเนาะทำซ้ำๆในที่นี้เนี่ยคือถ้ามีความเพียรเนี่ยมันก็จะรู้ว่าที่เราทำซ้ำเนี่ยไปเพราะอะไรไม่ใช่ทำซ้ำเพราะว่าเขาสั่งมาไว้ทำซ้ำๆๆๆเราก็ต้องมีสติมีปัญญาด้วยไม่ใช่รูทีนใช่ไม่ใช่
No อันนั้นเป็นรูทีน ใช่ ไม่ไม่เหมือนผมทำคอร์สล้างพิษแต่ละครั้งเนี่ย
ไม่
ไม่เหมือนกันสักครั้ง
ค่ะ
เพราะมันมันมีบทเรียนใหม่
ค่ะ
ถามว่าทำไมต้องซ้ำซ้ำๆ
อืม
เพราะว่าเราเราป่วยแล้วเราไม่ต้องการ
ค่ะ
อืม
ติดยาแล้วทำไงเราจะหาย
อืม
ต้องขยันทำ
อืม
อืม
ทำพอทำจริงๆทำซ้ำๆเกิดธรรมะครับ
อืม
โอ้มันมีคำสอนมาเยอะๆ ทั้งที่เราไม่ได้อ่านอุ้ยคำสอนนี้มาอีกแล้ว มันมาอีกแล้วทำให้เราได้โพสต์ผ่าน Facebook ในเรื่องการทำของเรา
ค่ะ
เพราะชีวิตผมคือผมทำงานก่อสร้างทุกวัน ทำสวน แป๊บเดียวก็เป็นยายคือผมทำทุกวัน จนเห็นว่าโอ้การทำมันไม่น่าเบื่อนะมันมีธรรมะแทรกมาตลอดนะ มนุษย์เกิดมาเพื่อจะต้องทำถ้านั่งอยู่เงียบสังเกตไหมครับมักจะเป็นซึมเศร้ามักจะป่วยมักจะอะไรเพราะไม่ได้ทำมนุษย์ประกอบด้วยสามหอที่สำคัญที่สุด
ค่ะ ค่ะ
Head คือคิดให้เป็น Heart มีใจแห่งความรัก
ค่ะ
Hand คือการลงมือปฏิบัติ
อืม
ถ้าสามตัวคอมไบกันเมื่อไหร่นั่นคือกระบวนการเป็นมนุษย์เลย
อืม ค่ะ
Head Heart and Hands
ค่ะ สาม เอช เนี่ยนะคะ
สาม เอช นี่ครับสำคัญที่สุดในความเป็นมนุษย์
อืม
อืม มีครบไหมคะอ้าย
อืมมีครบ
<laughs> มีครบเลย ไม่แบบว่ามีมีหัวใช่ไหมคะ
โอ้นี่ไงหัว
หัว มีหัวใจ
นี่ไงหัวใจก็อยู่ในแง่นะ
มีมือ อ่า มีครบ แต่ไม่ทำแต่ไม่ทำ
มีครบ
แต่ไม่ทำนั่งอยู่เฉยครบมีมีครบแต่ว่านั่งเฉย
โอเค
ต้องชวนให้ท่านทำ
อ่า
ๆอ๋อ
แหละทำนะ
อ่า
นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็อนุโมทนากับครูด้วยนะคะในสิ่งที่แบบว่าเออครูได้ได้ทำแล้วก็เป้าหมายของครูเนี่ย ก็ชัด ในรูปแบบรูปทางของของตัวของครูนาถเอง
ครับผม
นะคะแล้วครูก็มีความสุขขึ้นอย่างน้อยที่สุดวันนี้ เราก็ เห็นเด็กน้อยคนนั้นแล้วเนาะ <laughs> เด็กน้อยคนที่แบบว่าที่ใฝ่หาความรักแต่วันนี้เติบโตขึ้นเนี่ยเป็นคนที่ ให้ความรักกับตัวเองแล้วก็สามารถที่จะแผ่ความรักออกจากตัวเองไปให้กับผู้คนได้
ครับผม
อันนี้มันยิ่งใหญ่มากท้ายสุดแล้วเนี่ยนะคะถ้าเรารู้จักตัวเราเองเราค้นพบตัวของเราเองนี่คือยิ่งใหญ่มากเพราะเราจะนำพาตัวของเราเองเนี่ยพ้นจากความทุกข์ได้นี้เราสามคนลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ดูเป็นเภสัชกรเนี่ยนะคะต้องเรียนเยอะเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเรียนเยอะต้องแบบตั้งใจเรียนอะอืมแล้วแล้วมาสนใจธรรมะเนี่ยเพราะอะไรคะยังไงคะ
ก็ต้องเรียนว่าที่เข้าสู่วงการธรรมะ
ค่ะ
ค่ะก็จากคุณแม่
ยังกลับเข้าสู่วงการบันเทิง
ใช่ใช่ ก็เริ่มต้นเลยเนี่ยก็คือคุณแม่ค่ะอะไรที่เขาว่าดีเขาจะให้ลูกๆเนี่ย เข้าไป สัมผัสเข้าไปทำครั้งแรกเลยเนี่ยก็คือได้เข้าปฏิบัติกับคุณแม่สิริกลินชัยณตอนนั้นก็คือ มันก็เป็นความ สนุก ซะส่วนใหญ่
ค่ะ
สงบยังไม่มา
อ่า
ความสูงออยเนี่ยอยู่กับคนอื่นหมดเลยนะ แล้วเราไม่รู้ตัวด้วยเวลาคุณแม่ชมพี่น้องคุณแม่ชมคุณลุงคุณป้าชมเรารู้สึกเจ๋งอ่ะดีจังเลยแบบเราทำเพราะว่าเราหวังผลให้เขาเห็นว่าเราดีเท่านั้นเองความรู้ที่ออยได้อ่ะมันเป็นแค่เชาวปัญญามีสติอยู่กับตัวเองนะ รู้นะ แต่มันไม่ได้ ลึกซึ้งว่าแบบมีสติอยู่กับตัวเองคืออะไรอ่ะ